ส่วนผมไม่ได้มีผลผลิตแค่กาแฟนะครับ ตอนนี้ก็มีผลผลิตของโกโก้ด้วย นี่ครับผมจะพามาดูต้นโกโก้ครับ มันอาจจะรกไปหน่อยนะครับตอนนี้ นี่ครับ โกโก้เน่าไปบ้างก็มี นี่นี่ นี่ครับ ตัวโกโก้สุกแล้ว อืม ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงนี่นะครับ ยังเปียกชื้นอยู่กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ โกโก้มันก็ยังชื้นๆแฉะๆอยู่นะครับ เราจะทำโกโก้เนี่ยก็ลำบากอยู่นะครับ มันต้องเอาไปตากพอตากแล้วโดนความชื้นเดี๋ยวก็เน่าครับ ไอ้ที่เด็ดมานี่นะครับ ไม่ได้เอามากินนะครับ เอามาเพาะเล่นๆครับตัวนี้ เผื่อว่าจะได้ ปลูกต้นใหม่ในบริเวณนี้ครับแซมเข้าไปกับสวนครับผม นี่ต้น โกโก้ให้เป็นผลผลิตของโกโก้ออกมาแล้วนะครับ ผมมีหลายต้นอยู่นะครับ เป็นสิบต้น โกโก้นี่เก็บผลผลิตได้ดีที่สุดนี่ จะเป็นช่วงหน้าร้อนครับ เราทำแล้วแล้วก็แล้วก็ไปหมักไว้เนาะ สักเจ็ดวันแล้วก็ตากอีกเจ็ดวันครับ แล้วก็ ถึงเอามาคั่ว นั่นนะ ถ้าเราทำตอนนี้โปรเซสของมันอาจจะยากหน่อยครับมันอาจจะเน่าซะก่อนเนาะ ผลก็พอดีมือนะครับ เนี่ยครับส่วนผมมีทุกๆอย่างครับ รวบรวม ของที่จำเป็นต้องมีในอนาคตไว้ที่นี่แล้ว แต่ว่าจะใช้อะไรก่อนก็แค่นั้นนะครับ มีไว้ยังดีกว่าไม่มีครับผมครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็คอยดูนะครับผมจะเล่นอะไรจะทำอะไรต่อเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ